วันนี้วันอังคารนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปวิ่งที่พิมายมินิมาราธอนนะครับ ซึ่ง ก็ ทำเวลาได้ สี่สิบหก นาที ในการวิ่ง สิบ กิโลเมตรนะครับ เป็น เวลาที่ถือว่าเป็น New พี บี นะครับนี่นะฮะ สี่สิบหก นาที สี่ วินาที โปรแกรมต่อไปก็จะเป็นงานภายใน สอง สัปดาห์นี้ครับ เหลืออีกไม่กี่วัน โดเรมอนในโคราชนะครับ ซึ่ง เอ ไอ โค้ช เอ ไอ บอกมาว่าให้ฝึกซ้อมตาม แผนก็คือ มีทั้งหมด สิบสี่ วัน วันที่หนึ่งก็วิ่งไปแล้วคือเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นวันที่สอง ซึ่งเป็น interval สี่ร้อยคูณหก jog สองร้อย นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าแผนการซ้อมของเรา แบบเนี้ยที่ เอ ไอ บอกมาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถทำ New พี บี ได้อีกครั้งหรือไม่นะครับ ต้องสู้ครับ ทีม เอส อาร์ วี วันนี้ก็เหลือ สองคนนะครับ มี ผมกับพี่เต้ยนะครับ พี่เต้ยอยู่ด้านหน้า พี่เต้ยเนี่ยก็มีโค้ชเหมือนกันนะครับ ใช้เงินซื้อเอานะครับ แล้วก็ พี่มายที่ผ่านมานี่ทำเวลาได้ดีมากนะครับ เพชร สี่จุดสามหนึ่ง นะครับ ก็ สี่สิบห้า นาที สิบสอง วิ อีกนิดเดียวก็จะเป็น sub สี่สิบห้า แล้วครับ อันนี้ก็คุณพี่มงคลนะครับ ลุงมงคล รองเท้าพีคนะครับ จะเป็นขาแรงคนใหม่ของทีม เอส อาร์ วี นะครับ
วันนี้เรามาทำความรู้จักพี่เต้ยนะครับ ซึ่งเป็นนักวิ่งทีม เอส อาร์ วี เออ ซ้อมครั้งนี้มีเป้าหมายอะไรครับ
เป้าหมายคือ sub sub สี่มาราธอนครับ
sub สี่มาราธอน ได้ข่าวว่า วันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานก่อนไปวิ่งที่พิมายใช่ไหมครับ ระยะเท่าไหร่ครับเวลาเท่าไหร่ครับ
วิ่งสิบกิโลครับ
ดีครับ
pace ที่ สี่จุดสาม ครับ
สี่จุดสาม สิบกิโล เวลาทำเวลาได้เท่าไหร่
สี่สิบห้านาทีสิบเอ็ดวิ
ช้านิด
ขาดไปอีกสิบวิครับ
ช้าหน่อยพี่ตามไม่ทัน โอเค ทำได้ยังไงครับสี่ห้านาที
ผมวิ่งโซนสองครับ
โซนสอง
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริง
วิ่งไป คุยกับสาวๆไปครับ
โอ้โห
ได้
แล้วมีระยะเอ่อมีระยะแข่งที่ใกล้ๆนี้ไหมครับ
ใกล้ๆนี้เป็นงานโดเรมอนครับ
โดเรมอน
ความหวังก็คือจะวิ่งโซนหนึ่งครับ
กี่กิโลครับ โซนหนึ่ง
แล้วก็จะทำสี่ห้าครับ
sub สี่ห้า
ใช่ครับ มันแบบง่ายมากเลย
ง่ายมากใช่
ใช่ครับ
แผนการซ้อมเป็นไงบ้างครับ
แต่แค่จะตื่นครับ ถ้าตื่นมันก็ไม่เหนื่อย
ยากที่ตื่นนะ เราได้โค้ชจากไหนครับ
โค้ชจาก จากที่นี่นะครับ ก็ ไป สมัค
อ๋อ อันนี้เป็นผลพลอยได้ระหว่างทาง sub สี่นี่ถ่อมตัวเกินไปหรือเปล่าครับ เพราะว่า มินินี่ได้สี่สิบห้าละ เพียงว่าสามสามศูนย์ไหม
และบุรีรัมย์ก็ที่จะบอก
โอเค
แพงมาเรียบร้อย
อ่าฮะ full แรก
พูดแรก
ปีที่ผ่านมานี่
ที่
โอเค เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนการซ้อมอ่า แปดเก้าวันล่าสุด ก่อนที่ถึงโดเรมอน